ครับพบกับเราอีกเช่นเคยครับกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะครับ วันนี้น้องพร้อมทรัพย์ก็จะเดินลงวังทะลุอีกเช่นเคยนะครับผม ไอ้หนุ่มผมยาวนะครับ
ครับผมก่อน
เริ่มมีเสียงแล้วนะครับตอนนี้ ครับผม นี่ครับผม เราก็จะเดินตามน้องไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม น้องพร้อมทรัพย์ ตั้งแต่ลงวังทะลุได้หลายวันติดต่อกันนี่รู้สึกว่าจะมีความสามารถขึ้นเยอะเลยนะครับ เก่งขึ้นเยอะ ฉลาดขึ้นเยอะนะครับนี่ เข้าเพื่อนฝูงได้ง่ายนะครับ ไม่ตื่นไม่อะไรแล้วนะครับนี่ ก็วันก่อนผมก็เคยเห็นที่เขาฝึก กับพลายมงคลอยู่ครับฝึก ชนช้างครับ ก็คิดว่าในอนาคตอาจจะไม่แน่นะครับ อาจจะเป็น ดาราหรือว่า ช้างยุทธหัตถีในอนาคตก็ไม่แน่นะครับ ก็เห็นเขาฝึกชนช้างกันอยู่นะครับ ก็ฝึกตั้งแต่เด็กๆนะครับเพื่อให้เขาคุ้นชินครับ ทั้งเรื่องชนช้างทั้งเรื่องเป่ามอแคน ทั้งเก็บขยะเก็บอะไรเก็บข้าวเก็บของครับ ทุกอย่างครับก็ฝึกตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ เพื่อให้น้องพร้อมทรัพย์นี่ได้คุ้นชินครับ โดยเฉพาะเรื่องเป่ามอแคนนี่ก็เริ่มชำนาญแล้วนะครับ เริ่มชำนาญแล้วบ้างแล้วนะครับ โอ้โหเราเดินตามน้องแทบไม่ทันเลยครับ น้องเดินเร็วมากครับผม นี่นะครับผม น้องพร้อมทรัพย์นะครับ นี่นะครับ เดินตามไปเรื่อยๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจอยากจะช่วยเหลือช้างตกงานก็ มาช่วยได้นะครับที่วังทะลุนะครับ ก็มีช้าง30กว่าเชือกอยู่ที่นั่นนะครับ รวมทั้งช้างเด็กช้างแก่ช้างท้องนะครับ ก็มาให้อาหารหรือว่าจะมานั่งช้างชมช้างอาบน้ำก็ได้นะครับ เชิญชวนกันได้ที่วังทะลุนะครับผม นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาบ้านเรา นี่ครับผม โอ้ผมนี่เดินไม่ทันเลยครับนี่ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ กล้องมันสั่นนิดหน่อยครับ เพราะว่าเราก็เดินไปถ่ายไปนะครับ มือมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนี่ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัดไว้แค่เพียงเท่านี้ก่อนครับ เพื่อให้น้องทรัพย์ได้เดินไปถึงวังทะลุเร็วนะครับ สวัสดีครับ